โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ map ไทยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Farming Simulator นะฮะ นี่ครับ มาอยู่ที่ map ช่างต้นนะฮะ map ไทยนะฮะ วันนี้เดี๋ยวพาย้ายแมคโครครับไปขุดดินแล้วก็เดี๋ยวขนดินเนี่ยนะฮะไปทำถนนทางเข้าป่ายางนะครับผมอ่าเป็นงานจ้างของลูกค้านะครับ วันนี้เอา เอส เค ศูนย์สี่ห้า นะฮะออกงาน นะครับ นี่เลยขับโดยน้องอ่างเปาเหมือนเดิมครับ แล้วก็มากับเทรลเลอร์ใหม่นะครับ วันนี้นะเป็นเทรลเลอร์เอ่ออีซูซุสิบสองล้อครับ นี่วางหัวเตี้ยมาครับ นี่ครับสวยๆเลยนะ นะฮะ นี่ครับผมเป็นหางบันไดครับ นี่สิบสองล้อ สวยงาม คันนี้เป็น เอส เจ็ดร้อย ครับ ยังไม่รีวิวนะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอาไว้คลิปหน้าก่อน เดี๋ยวคลิปนี้เล่นเป็นอีซูซุไปก่อนนะฮะ นะครับผมมาครับ ก็เดี๋ยวย้ายแมคโครครับ ขึ้นเทรลเลอร์เลยละกันนะ เราจะพาย้ายไปที่หน้างานนะฮะ มาครับผม เทรลเลอร์ เทรลเลอร์ เอ้ยไม่ใช่เทรลเลอร์ดิ แมคโครไหวป่ะนะแมคโครสตาร์ทสองสามรอบแล้วนะ
<chuckles>
โอ้ คุณปู่เราจะไหวหรือเปล่านะวันนี้นะ นี่ เดินขึ้นแบบสบายๆเลยครับ นี่ฮะ สวยจริง สวยจริงนะฮะ อ่า นั่นแหละ ดีงาม ดีงาม <laughs> สวยงามครับ ป้าป้าบิด บิดแขนมาฝั่งซ้ายหน่อย บิดแขนมาฝั่งซ้ายหน่อย บิดบันไดไม่ได้ เออ ประมาณนั้นแหละ ฟืบตรงไหมนี่ โอเค ได้อยู่เนาะ
ไปเลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวรัดเชือกก่อน รัดเชือกไว้ครับ ไป ย้ายไปที่บ่อดินครับ อ่า เอ้ย คันนี้ คันนี้ไม่ซูมด้วยนะ คันนี้ เฮ้
โอ
ย ทำไมมันจะคว่ำวะเดี๋ยว
้
เอ้า คว่ำเฉย
เอาอีกแล้วคอนเทนเนอร์คันนี้เอาอีกแล้ว
เฮ้ย เซอร์ไพรส์มากเลย อะไรวะเนี่ย
ว่ามันเป็นกับคนขับครับ
หายแล้ว โอ้โห ยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย คว่ำแล้ว เปาเอ๋ย เอ้า เออ อะไรครับเนี่ย
ว่าเป็นกับคนขับครับไม่ได้เป็นกับรถหรอก
ผมน่าจะเป็นที่คนขับนะฮะ เดี๋ยวว่าขับซิ่งเกินนะ มามามาครับ เดี๋ยวค่อยๆเลี้ยวแล้วกัน นะฮะ เพิ่งขับครั้งแรกครับ นะ ยังไม่รู้จังหวะรถนะครับ คันนี้ ควันดำด้วยครับ นี่ซิ่งเลย ซิ่งเลย นี่ครับ จอดจาดเลยฮะเทรลเลอร์เรา ควันดำด้วยครับ ควันนี้ตามไม่ทันรถแล้วอ่ะ เฮ้ยมีมีเพลงหมอลำด้วยนะ <laughs> เอาไว้ก่อน นี่มันต้องค่อยๆเลี้ยวแบบนี้อ่ะเมื่อกี้เราแบบเราแรงเกินไง
ขับรถดำเลยครับเมื่อกี้
ลืมลืม โอ้สวยเลยครับเออเอามาขนแมคโคร นะฮะ มาบนี่ครับ นี่แบบรวดเร็วทันใจเลยเป็นไง ทีมงานเรา สุดยอดนะฮะ ไป จอดไว้ครับ จอดไว้เอ่อในร่มตรงนี้ดีกว่า ในร่มไม้อยู่ ไปครับนี่เดี๋ยวเราย้ายเอ่อเป็นสิบล้อนะครับผม ย้ายไปจอด นะฮะให้โค เอาตรงไหนครับลูกพี่เดี๋ยวจัดให้เลย ให้ถอยไปยังไงเนี่ย แมคโครแมคโครต้องถอยให้
ถอยลงมาเลย
ต้องถอยให้สิบล้อมีมีพื้นที่สิบล้อลงนะนี่ เออ เดี๋ยวไปถอยล็อกกี้มาให้ครับเดี๋ยววิ่งไปพร้อมๆกันนะ ล็อกกี้วางเครื่องมาแล้วนี่ตัวสูงๆนี่ ล็อกกี้ปลอมนะครับคันนี้นะ เนี่ยเป็นไง โอ้ธรรมดาซะที่ไหนฮะคันนี้ บ่อดินบ่อใหญ่เลยครับผมขุดยาวๆอ่ะนะฮะ กันชนนี้อาจจะลากพื้นนิดนึงนะแล้วก็ล้อมันจมดินด้วยอ่ะดูดิ อ่า เอ้ยมันต้องถอยทีละคันไหมอ่ะ มันจะได้แบบอันเนี้ย เราจอดข้างๆกันดีกว่า โอเค อ่ะเดี๋ยวรอแมคโครตักดินใส่สิบล้อสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ อย่างบอกครับนี่มีน้ำด้วยนะเอาดินออก นะครับ มีต้นกล้วยครับ สามารถโหลดแมปไทยได้ที่ช่องของ เหล่าต้นคนสกลนะฮะ <laughs> ให้เครดิตเขาหน่อยนะทุกคน เต็มหรือยังว่ารถเรา น่าจะเต็มแล้วมั้ง ไปครับ
เต็มแล้วครับผม
เดี๋ยวพี่จะทำงานมุ่งหน้าไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปครับมุ่งหน้าไปก่อนเลย อืมท่ออย่างลั่นเลย กับรถไม่พ้นว่ะสิบล้อ เดี๋ยวระบายสีที่กับรถใหม่สักหน่อยดีกว่า เป็นสีดินอะ ไหนวะ ไอ้ล็อกกี้สตาร์ทเครื่องมาแล้วอะ เอาละเว้ย
ได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินโอ้โห ไปฮะ ลุยครับลุยลุย วิ่งยาวๆครับวันนี้ ปลายทางนู่นแหละป่ายาง นะ ทำทางเข้าป่ายางครับ อ่า เดี๋ยวต้องถอยเข้าไปเทครับ นะนี่เลย นี่ก็คือหน้างานของเราครับ นี่ครับ น้ำมันท่วมครับตรงนี้นะทำทางเข้านะครับเขาจ้างมานะฮะ นะครับออกมาก็จัดให้เลยครับ นี่โอ้โหน้ำแบบเต็มเลยอ่ะ ทำยังไงดีวะเนี่ย นะครับเดี๋ยวดันเดี๋ยวเทตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวรถไถดันนะฮะเดี๋ยววิ่งดินมาเทแล้วก็รถไถดัน เทเป็นกองไว้ก่อนนะครับ นี่ขึ้นกองแล้ว มาแล้วเว้ยล็อกกี้มาแล้วเว้ย เอาไงเนาะล็อกกี้เนี่ย โอ้ยติดติดติด ตรงนี้ไม่มีทางกลับรถว่ะ ต้องไปกลับรถตรงโน้นอ่ะเปา เดี๋ยวซ้ายมาเด้อ
ครับผม
กลับรถตรงนี้จะไกลนิดนึงนะครับ เอ้ยไม่ใช่กลับรถสุดทางเลยเหรอวะ โอ้โห กลับรถโคตรไกลอ่ะ ไกลมากครับอืม เฮ้ย กลับรถไกลเกินนะฮะตรงนี้ โอ้ตายแล้ว สุดทางเลยเอา ที่กลับรถนี่ สุดทางเลยมีวงเวียนอยู่ตรงเนี้ย อ่า <laughs> ไปแล้วไปแล้วล็อกกี้ไปแล้ว แข่งกันวิ่งเลยอ่ะตัวเนี้ย แรงจริงครับ ขับตรงยาวๆครับ วิ่งง่ายนะถ้าเป็นถนนแบบนี้ครับมัน ตรงอย่างเดียวเนาะ ดูดิเพิ่งถึงหน้างานครับ โอ้โหทาง อ่ามาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวล็อกกี้ก็ตามมาครับล็อกกี้ กันชนเราจมดินไปเลยอ่ะ ดูกันชนพี่ดิจมดินแล้ว
เกิดหายครับผมคันนี้
ฮะ
แต่เกิดรถผมหายไปเลยอ่ะ
หายเลยของพี่ก็หายเหมือนกันเนี่ย ตรงนี้เป็นนาว่ะโอ้มีตรงนี้ด้วยอันนี้อะไรวะ เป็นบ่อเกลือเนี่ยว่ะ นาเกลือนะครับตรงนี้ แต่ว่าบ้านเป็นสีขาวนะ <laughs> บ้านนะ ทาขาวทั้งหลังเลยอ่ะบ้านชุบแป้งทอดนะฮะ ได้อยู่ มีรถอะไรแบบให้ขับเล่นบ้างเนี่ย เดี๋ยวพี่วิ่งเที่ยวนี้อีกเที่ยวนึงแล้วก็เดี๋ยวจะพี่จะไปดันดินแหละ รถกระบะไม่มี รถเกตมีรถแท็กเตอร์ อันนี้รถอะไรวะเนี่ย รถกัดถนนหรือเปล่าวะ อ๋อมีรถไถฟอร์ดไอ้ อันนี้อยู่นี่ว่ะ <coughs> นี่เปล่า อ่า เอ้ยเต็มแล้วเหรอ กำลังไปครับกำลังไป อ๋อ นึกว่าบีบแต่อะไรบีบแต่ขอความช่วยเหลือเหรอ
ไม่ครับเต็มแล้วครับเต็มแล้ว
อุ้ยดูดิ ไปครับมุ่งหน้าไปก่อนแล้วกันนะครับเรา มา เดี๋ยวเราดันดินออกก่อนนะฮะ เคลียร์พื้นที่เทรถที่สองครับ อ่า แอบไว้ก่อนแอบไว้ก่อน นี่ครับ โอเค มาครับทีนี้ อ่าดันรถ ดันยากมากเลย โอ้ครับดันไปครับดันไปดินแข็งนิดนึงครับดันยากนิดหน่อยนะฮะ ดันไปแบบนี้เลย ถมดินครับต้องจริงๆมันต้องถมแบบหลายรถอยู่นะแต่ว่า วันนี้เราถมได้แค่นี้นะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีคนมาขับรถไถช่วยอยู่วันนี้ <laughs> อ่ามาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยล็อกกี้โอ้เบรกวะน่ะ อืม ผมก็จะไม่เบรกซะแล้วนะครับ อ่าดันไปเลยครับ มามาเปาเปาถอยถอยมาเทตรงพี่ก็ได้นี่พี่ดันให้แล้ว มาเลยมาเลยมาเลย เอาถอยมาเลย ตรงนี้ดันง่ายยังตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยแบบมานี่อีก พอพี่ฝากเอารถพี่มาเทด้วยเด้อ
ครับผม
เดี๋ยวพี่ไปดันกองนี้ให้ ดันก่อนดันก่อน ติดแล้วโอ้โห แล้วติดแล้ว เดี๋ยวเราต้องถมถึงโน่นอ่ะเดี๋ยวคลิปคลิปสองคลิปสอง ไปไป นี่เทไปด้วยดันไปด้วยไปไง สุดจัดนะฮะ วตารับจบครับ โอ้ ติดติดติด